Sammāsambuddho munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สาธุ
ชุมนุมเทวดาคล่องกัน
บวชนาน
บวชนานจัด
หลายพรรษา
นั้น พึงตั้งใจแผ่เมตตาจิตไปในเพื่อนมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
หนูทำไมไม่จุดธูปกันแล้วลูก จุดธูปไหว้พ่อ เอ้ย พร้อม
ขอท่านทั้งหลาย อย่าได้มี
คนละเก้าดอก
เก้าดอกใช่ปะ ไอ้ขัน ขัน ขัน มาถ่ายให้พี่หน่อยนะ
เลยจง
เปียก เปียก ยายบอกมาจุดธูปพร้อมพ่อมึง
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ
มือ อย่าวอกแวกนะ ถ่ายแบบนิ่งๆ อ่ะ
ถ่ายรูปหรือถ่ายอะไร
ถ่ายนี่แหละ พี่จะเอาไปลง YouTube ถ่ายนิ่ง
โอ้ย หาเรื่องขาตั้งกล้องก็มีแล้ว
ๆ เออ หน้ารถอะ ไปมาไป สต็อปไว้
สาธุ ไฟแช็กไม่มี
โอ้ ในเปียกกำลังนะ มาตั้งจุดเทียน
Sammāsambuddho bhagavā.
เทียนมีใหม่ไหมเย็น
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
โอ้ ไปดูจิ้งหรีดแม่โอ๊ตอะ
Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno
ตาก็ใช้ไม่ได้เลยเนาะ ดูดบน
มาเนี่ย มาเนี่ย
Saṅghaṃ namāmi.
โอ้ มานี่ลูกมา มา
ใครเอาไปแช็ก
มาหาพ่อ
หนูนี่แหละ
จะเอาไปแช็กจุดธูป
เนี่ยมานั่งกันหลบหลบหลบลมลม
ไม่ไหม้หรอก
347 ออกเลย 347 ออกเลย
คนละเก้าดอก เก้าดอก มีโอกาสได้จุดกันแน่
ไม่พอ
เกือบจะได้
อันนั้นไม่ได้ นั่นครู เดี๋ยวไปซื้อใหม่ ซื้อใหม่ ซื้อใหม่
เขาบอกมี พอเลยค่ะ พอแล้วยาย ยายบอกพอดีครบ
ขาดดอกนึง ถ้าไม่มี
นี่ก็เกินดอก
ไม่มีไปเลยนั่นแหละ ไปทันอยู่
อ่ะ
กว่าดอก
เอาก็นึกว่าจะไฟมันไม่ติด หนูจะไปขยับมันทำไมแล้ว
กองนั้นก็
มันก็ดีอยู่แล้ว
ของไม่ได้
พูดแต่สิ่งดีๆ อ่ะ ขอพรสิ่งดีๆ อ่ะ
ไหนแล้วไฟแช็ก
ไฟแช็กอยู่ตรงนู้น น่าอยู่ตรงนี้ น้อยวางน่ะ
ปักข้างบน ปักข้างบนลูก ยายไปปักข้างบน
ร้อนแล้วเสือ
ปักตรงนี้แหละ
ข้างล่างแหละ โอ๊ตไปไหนวะเนี่ย ไอ้โอ๊ตก็อยู่ ก็เนี่ยไอ้โอ๊ตไม่เห็นไง
หาไอ้โอ๊ต ไอ้โอ๊ตก็ยืนอยู่นี่แหละ
เขาเรียกตากตากแล้วก็ประเคน เดินด้วยเป็นธรรมดานะ
ของจะขึ้น
ไปไหว้ก่อนตกปลา
ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปไหว้ครูนะครับ ทางบ้านผมก็ภาคกลางก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็แล้วแต่ใครจะนับถือนะครับ แต่ว่าที่บ้านจะนับถือแบบนี้ จะเลี้ยงทุกปีนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีแต่ญาติพี่น้องนะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ